สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่น เคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีกุม ในเดือน กรกฎาคมพ.ศ. 2567 นะครับผม เริ่มเปิดไพ่เลย ไพ่ใบนี้ได้ไพ่10ถ้วย ดีมาก10ถ้วยในเรื่องความรักดีสุด10ถ้วยทำนายถึงอะไร10ถ้วยหมายถึงความสมหวังความสุขความหฤหรรษ์ ผมจะบอกว่าใครที่กำลัง อยากประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก ไม่ใช่แค่เรื่องความรักนะความสุขในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนงานหรือว่าในเรื่องของอยากได้งานใหม่เรื่องของทุกๆเรื่องไพ่ใบนี้คือจบทุกอย่างสรุปสวยงามได้สมหวัง นั่นเองแต่มันเป็นใบอดีตใบอดีตก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้นั่นเองคือ5เดือนก่อนเป็นอย่างต่ำไอ้5เดือนก่อนนะครับผม5เดือนก่อนสัก4เดือน3เดือน2เดือน1เดือนก็คือโดยประมาณดังนี้ แต่ไพ่ใบนี้ทำนายพื้นดวงได้ด้วยพื้นดวงก็คือจะเกิดขึ้นในไพ่ใบนี้ ความจริงไพ่ใบที่2มันจะทำนายถึงปัจจุบันปัจจุบันก็คือเดือนกรกฎาคมไพ่ใบที่3ทำนายถึงอนาคตที่ถัดจากเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ก็เริ่มทำนายเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลา พื้นดวงของราศีกุมราศีกุมทำไมถึงได้10ถ้วยผมจะบอกว่า10ถ้วยเป็นไพ่ของความสุขความสมบูรณ์อย่างสุดยอด ผมจะว่าจริงๆราศีกุมเนี่ย ถ้าถามว่าความรักเนี่ย จริงๆราศีกุมเนี่ยมันดูเหมือนว่าดีนะความรักดี แต่จริงๆราศีกุมเนี่ยเป็นไพ่ที่ ใช้คำนี้ว่าราศีกุมเนี่ย ความรักจริงๆเนี่ย เป็นคนเลือกมาก เป็นคนเลือกมาก แล้วก็ถ้า คุณไม่ถูกใจใครสักคน ความจริงก็ไม่ถูกใจหลายคนแหละเพราะว่าจริงๆเกิดมาเก่งเกิดมามีความสามารถเยอะและอาร์ต มีความสามารถแบบ ศิลปินสูงมีความเป็นทักษะมีความศิลปินสูงและเป็นอีกอย่างหนึ่งคือ ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่ามีเซนส์อะอะไรอย่างเงี้ยมีเซนส์พวกที่มีความอาร์ตในตัวเองพวกที่อารมณ์แปรปรวน อารมณ์แปรปรวนด้วยนะไอ้พวกราศีกุมเนี่ยอารมณ์แปรปรวนเจ้าเสน่ห์ ผมจะบอกว่าไพ่นี้คือไพ่ถ้วยหมายถึงอะไรดาบหมายถึงอารมณ์ร้อนถ้วยหมายถึงเจ้าเสน่ห์พวกมีเสน่ห์ต้องไพ่ถ้วย ส่วนเหรียญหมายถึงความร่ำรวยไม้เท้าหมายถึงพวกนี้บ้างงาน อันนี้ความหมายโดยสังเขป แต่ว่าถ้วยเนี่ยมันได้ตั้ง10ถ้วยมันหมายถึงเจ้าเสน่ห์สุดๆ เพราะฉะนั้นไพ่ราศีกุมหมายถึงเป็นคนเจ้าเสน่ห์ แต่จริงๆแล้วจะบอกว่ามันไม่ได้ทำนายถึงว่า จะสมหวังในความรักแต่ว่ากำลังจะพูดว่าจะสมหวังหรือไม่ แต่จริงๆแล้วราศีกุมเนี่ย ข้อแปลกก็คือไม่ว่าคุณจะมีคนนี้เข้ามาแล้วสมหวังหรือไม่สมหวัง ส่วนมากคู่ที่เข้ามาดีทุกคน จึงบอกว่าเห็นไหม ไพ่10ถ้วยมันเลยปรากฏไพ่ใบนี้ออกมา ส่วนใหญ่ราศีกุมจะได้คู่ดี แต่อยู่ที่ว่าตัวเองจะอาร์ตแค่ไหน เช่นคู่คนนี้เข้ามาถูกใจไม่ถูกใจไม่ถูกใจถูกใจ เลยกว่าจะแต่งงานได้เนี่ย โอ้โห ลุ้นกันแทบตัวโกง ญาติแม่พ่อพี่อะไรเนี่ยลุ้นกันแทบตัวโกง บางทีจะดูเหมือนดีจะแต่งได้นั้นเกิดเหตุอะไรที่แบบ ผมไม่พูดนะ จริงๆเนี่ย ราศีกุมเนี่ยขอแค่อย่างเดียว เลิก art เลิก artist ไอ้พวกติดติด art art เนี่ย แต่ไม่รู้จะเลิกได้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าคุณเลิกอารมณ์แปรปรวน art ในที่ผมพูดเนี่ยคือหมายถึงความเป็นอารมณ์แปรปรวน คุณอาจจะไปนั่งกรรมฐาน ฝึกสติ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเอง อย่า emotion จัดมากจนเกินไป แค่นี้ก็เพียงพอ แต่ผมจะว่าราศีกุมเป็นคนแปลก พวกดาวที่ออกมาเปลี่ยนแปลงโลกเนี่ย จะเป็นราศีกุม พวกดาวแปลกๆ พวกดาวนักต่อสู้ นักปฏิวัติ พวกเนี้ย คือเกิดมาเนี่ย บางคนนั่งอยู่ในห้องวิจัย ดาววิทยาศาสตร์ ดาวที่แบบว่าออกมาทำแบบก็แก๊กประดิษฐ์ แล้วมัน สร้างผลงานโนเบล เป็นช่างไม้ช่างกลึงช่างทอง ช่างอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผลิตแบบ วันเดียวตุ้มรวยอ่ะ เพราะว่าผลิตแบบ ผลงานนวัตกรรมเปลี่ยนโลก พวกนี้ก็ได้แก่ราศีกุม หรือบางคนอาจจะเป็นช่างข้อแก๊กๆอยู่อย่างนั้นทั้งชีวิตก็ได้ แต่ก็ไม่ได้เกิดอะไร มันอยู่ที่คนด้วย มันอยู่ที่ราศีอย่างอื่น มันอยู่ที่ดวงอย่างอื่นด้วย และอย่างหนึ่งอาชีพของราศีกุมคือนักโหราศาสตร์ นักทำนายดวงดาว พวก ที่ทำนายแบบว่าการขึ้นของพระจันทร์ เครื่องขึ้นข้างแรม การเขาเรียกว่านักดาราศาสตร์ก็ได้ พวกนี้ก็เหมาะ หรือบางคนเป็นนักปฏิบัติธรรมยุ่งเกี่ยวกับจิตวิญญาณ พวกแบบว่าเหมือนพวกฤาษีชีไพรอ่ะ พวกนี้ก็จะเหมาะกับราศีกุม เพราะพวกทำอาชีพแปลกๆ แต่มีเงินเยอะ พวกที่แบบว่าทำอะไรเกี่ยวกับทองคำ พวกเงิน พวกดูตลาด พวกใช้เซนส์มากๆ พวกที่ทำงานเกี่ยวกับจิตวิญญาณ พวกนี้ก็ราศีกุม ถึงบอกว่าราศีกุมจริงๆแล้วจะดูเหมือนว่าเป็นคนแปลกๆ แต่จริงๆแล้วไพ่นี้คือความสมหวัง นะ ความสมหวังไพ่นี้ขึ้นดีแน่นอน ชีวิตก็ดี แต่อาร์ตเกินเรามาดูไพ่ดวงจรพูดมากพอละ ตอนนี้ผมจะพูดไม่มากนะ ดวงไอ้นั่นนะ ดวงพื้นดวง จริงๆอ่ะไพ่ใบนี้คือเห็นไหม 10ถ้วย แสดงว่าสิ่งที่คุณคิดเมื่อไม่นานมาเนี่ย สมหวัง 4 เดือน ความจริงรวมถึงเดือนกรกฎาคมมันก็มีอิทธิพลถึงเหมือนกันนะ คิดอะไรก็สมหวัง คิดอะไรก็เป็นสิ่งที่ ดีไปหมด มันบ่งบอกถึงว่าช่วงเวลาที่คุณ ถึงเนี่ย5 เดือนจนถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ย ความรักของคุณก็ดีด้วย บางคนไม่ได้มีความรักแบบว่าแต่งงานจะขึ้นหอลงลง อะไรยังไงนะแต่ว่า มีความสุขเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขเช่นสมมุติว่าบางคน ได้ไปคุยกับพยาบาลสมมติว่าบางคนแก่แล้วเรื่องความรักไม่ต้องพูดถึงแล้วภรรยาก็ไม่อยู่แล้วไปคุยกับพยาบาลสมมติว่าเป็นคนอยู่บ้านพักคนชรากันสมมติอันนี้ไม่ได้ด่าใครนะอยู่บ้านพักคนชราแต่ว่ามีความสุขคุยกับพยาบาลหรือบางคนเป็นหมอแล้วเราไปเจอพยาบาลแล้วคุยเป็นช่วงเวลาที่ดีเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขได้คุยกับพยาบาล นั่นก็หมายถึง เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขอ่ะ คุณมีความสุขแต่คุณไม่ได้มีเรื่อง เงินทองมาเกี่ยวเรื่องอะไรต่างๆมาเกี่ยวหรือไม่ได้มีเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับ ที่มันเป็นเรื่องสกปรกเข้ามาเกี่ยว ประมาณนั้นแหละ เสียงหมามันเห่า โอเค หมามันเห่านะครับผม โอเคแล้วก็มันไม่มีเรื่องอะไรที่มันแบบว่า มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวก็เป็นไปได้แต่ว่าจะบอกว่าไพ่ใบนี้คือความสุขอยู่ดีมันหมายถึงช่วงเวลาแห่งความสมหวังถ้าเราตัดเรื่องความรักไปไพ่ใบนี้คือความสมหวัง คนที่ไม่มีความสุข แสดงว่าเขาไม่ได้มี อะไรถูกใจไม่ได้สมหวังอะไรไม่ได้ยินดีกับอะไรเท่าไหร่ นั่นแหละคือคนที่ไม่ได้อะไรเลยเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าคุณต้องได้อะไรมาสักชิ้นหรือสมหวังในอะไรบางอย่างมันถึงเป็นไพ่แห่งความสุขไง เห็นไหมว่ามันเป็นไพ่ ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันแล้วมีลูกๆคนที่สมหวังแบบสุดๆว่าชีวิตนี้ไม่ต้องการอะไรแล้วคือครอบครัวอยู่กันอย่างมีความสุขลูกๆอยู่กันอย่างมีความสุขมีลูกมีหลานทุกคนได้ดีได้ดิบได้ดีกันไปหมดนี่คือยังไงก็มีความสุขมันถึงเป็นไพ่ความสุขสูงสุด เนี่ยจึงบอกว่าไพ่ใบเนี้ย มันคือไพ่เห็นไหม เนี่ย10ถ้วย10ถ้วยก็คือความสุขแสดงว่าช่วงที่ผ่านมามีความสุขมาก มีความสุขสุดๆแล้วก็ยินดีปรีดาทำอะไรก็สมหวังราบรื่นไปหมดนั่นเอง ไพ่ใบนี้ ได้ไพ่ Queen of Cups นะครับผม Queen of Cups มันเป็นไพ่นี้ครับ จะบอกว่าไพ่เนี่ย มันก็คือไพ่ความสุขเหมือนกันแต่จะบอกเป็นไพ่แห่งความที่แบบว่า ไพ่ Queen of Cups เนี่ย เป็นไพ่แบบว่าเฮ้ยทำอะไรเนี่ย ฉันรู้สึกเหมือนกับว่ามีอำนาจในการควบคุมทุกอย่าง ควบคุมทุกอย่างได้ในเดือนกรกฎาคม จะบอกว่ามันเหมือนกับรออะไรบางอย่างอยู่ถ้าสมมติว่าผู้หญิงที่กำลังรอผู้ชายกลับมา ก็รอ แต่ว่า รออย่างมีความหวัง มันเป็นไพ่แห่งการรอกำลังรออย่างมีความหวัง ไม่ใช่ว่ารอแบบไม่มีความหวังเห็นไหมว่าคุณรออย่างมีความหวังรออย่างใจจดใจจ่อ แต่ผมจะเตือนอะไรบางอย่างใบนี้ ว่ามันไม่ใช่ว่า แบบว่าเฮ้ย ความรักสมหวังแน่นอนมันไม่แห่งความรู้สึกที่ดีเขาอาจจะกลับมายี่บางคนนะเขาอาจจะกลับมาเยี่ยมคุณก็ได้แล้วเขาก็จากไปแล้วก็ไพ่ก็รอต่อ มันเป็นแบบนี้แต่จะบอกว่าไพ่นี้คือยังไงมันไพ่ผู้หญิงอ่ะจะบอกว่า ผู้หญิงแบบนี้จะเข้ามาหาคุณ ผู้หญิงแบบนี้จะนำโชคมาให้คุณ บางทีบางคนนะไม่เข้าใจผมบอกว่าอ้าวก็ฉันแต่งงานแล้ว มีลูกแล้วอะไรยังไงก็นั่นมันเรื่องของคุณ คุณแต่งงานแล้วคุณก็เป็นดวงอีกแบบ แต่ว่ามันจะต้องมีโชคเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้แน่นอน มันจะมีผู้หญิงคนนี้ เอาโชคมาให้คุณ แล้วมันเป็นโชคเกี่ยวข้องกับว่าความสุขความหฤหรรษ์ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ถ้วยทั้งคู่ แสดงว่าไพ่เนี่ยบ่งบอกว่า5เดือนก่อน2เดือนก่อน3เดือนก่อนจนถึงกระทั่งเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณจะมีโชคจากผู้หญิง หรือไม่ก็มี ความสุขความหฤหรรษ์ความโชคดีมันเป็นไพ่โชคดีอ่ะโชคดีความสุขสิ่งดีๆอะไรต่างๆหรือความอะไรเงี้ยจะต้องเกิดขึ้นกับคุณสำหรับราศีกุม แต่จริงๆเนี่ยจะบอกว่าระวังอารมณ์ของคุณไว้ดีๆราศีกุมผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะ ว่าอารมณ์เป็นใหญ่ แล้วก็ระวังคนที่อายุน้อยกว่าให้ <coughs> ระวังคนที่อายุน้อยกว่า ถ้าคนที่อายุน้อยกว่ามามันจะทำให้ชีวิตคุณพัง หรือคนที่บารมีต่ำสักกว่าแล้วก็อารมณ์ของคุณ ผมจะบอกว่าไพ่นี้ระวังคนไม่ใช่แค่ระวังคนนะถ้าคุณยังอายุน้อยยังเป็นวัยรุ่นวัยคะนองอยู่เนี่ยระวังตัวเองจบ ระวังไว้ให้ดี เนี่ยแหละผมไม่ได้ด่าใคร เพราะไพ่ Page of Swords เนี่ยมันไพ่ข่าวไม่ดี ระวังข่าวลืออย่างเช่นสมมติว่าคุณกำลังรุ่งโรจน์เลยแล้วมีเด็กคนนี้คุณไปทำให้เด็กคนนี้โมโห หรือบางทีคุณไปด่าลูกน้องและเขาเอาข่าวของคุณที่เสียหายไปลือจบ แต่ผมก็ไม่ได้ด่าใครนะผมแค่เตือน เพราะฉะนั้นอย่าไปทำให้คนใครก็ได้อย่าให้เขาโมโหเพราะคนที่อายุต่ำสักกว่าคนที่ด้อยบารมีกว่าหรือคนที่ชั้นล่างกว่าคุณนะใช้คำนี้ เขาจะเอาเรื่องของคุณไปโม้ ไม่ใช่โม้สิเขาเรียกเอาไปนินทาพอนินทาเสร็จถ้าคุณยิ่งใหญ่มากเท่าไหร่คุณยิ่งมี power มากเท่าไหร่คุณยิ่งเสีย และมันหมายถึงข่าวลือที่ไม่จริง อายุน้อยกว่าเนี่ยทำเสียเลย ให้ระวัง พวกถ้าคุณเป็นแบบ CEO CEO อะไรเนี่ย ระวัง จบไปแล้ว ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาง256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่าง ปกติผมดูลายมือพี่ซีแล้วก็โหงวเฮ้ง เวลาดูผมดูผ่านทางโทรไลน์นะครับผม โทรไลน์นะครับผม การดูของผมไม่เหมือนใครแน่ ผมดูไม่เหมือนหมอดูทั่วไป แล้วก็ลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งเนี่ย ดูผ่านทางโทรไลน์กับโทรไลน์ OR เอ้ยไลน์ OA มีไลน์ OA เป็นช่องทางสำรองไลน์ทัช26เป็นช่องทางหลัก ดูสดๆนะ ส่วนว่าไอ้ส่งลายมือมายังไง ส่ง โหงวเฮ้งมายังไง หรือจะส่ง ไพ่ซีไม่ต้องส่งอะไรมา ลายมือยังไง เดี๋ยวผมบอกวิธีการดู แต่ไม่เหมือนหมอดูคนอื่นที่เขา อันนี้ผมไม่พูดระดับล้วงใคร แต่ว่าวิธีการดูก็บอกไปแล้วอะไรยังไงก็บอกไปแล้ว ไอ้ยังไม่ได้บอก คือทักมาก่อนเดี๋ยวผมบอกไป วิธีการดูยังไงก็ เดี๋ยวผมแจ้งไปง่ายกว่า มาบอกตรงนี้ นะครับผม ทางออนไลน์จะดู3อย่างหรือจะดู2อย่าง1อย่างแล้วแต่ มีอีกวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานขอ location ขอที่อยู่มาได้ลายมือที่ซีโงเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบที่สำนักงานแบบ VIP นะครับผมแบบโค้ชกันตัวโค้ชกันเป็นๆยาวๆกันไปเลยแบบว่าเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวให้นะครับผมแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจำนวนชั่วโมงครึ่ง ที่สำนักงานมี VIP กับแบบธรรมดานะครับผมพูดทุกคลิปเหนื่อย และใครต้องการ ก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็ ไม่พลาดคลิปใหม่ดีๆก็กดติดตามกด Subscribe ให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ